ของไงอีหลีนี่ของก็ได้ แบบ
เตรียมเตรียมชุบปลา
เตรียมพร้อมแล้วนะรุ่นนี้นะ
น้ำกำลังมา
น้ำกำลังมายังไม่ทันได้ย่อจักเทื่อนะลุงเนาะ
ทันได้ย่อเทื่อ
ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้าไปเบิ่ง บัตรย่อโต้งนี่เป็นจะได
โอ้ทำทำหน้ามาแต่นี่
<laughs>
ตะพังบ่
เฮ้ย
เลี้ยงรุ่นนะ
ตรงตรง
เลี้ยงรุ่นนะ
ตรงไปบ่ ครับ โอ้
ขาดบ่นะ
ลักอัน
อ๋อ บุริมัดนั่น โอ้ย
ได้บ่มันนี่ไปได้บ่บาดนี้
ยังนี่ก็มานี่ที่แรกนี่ก็แม่น
อืม พอได้กินได้นี่เนาะ จักโตนี่ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุกุสุคน บัสสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อน้องแฝดก็ออกมา พาชมหรือว่าพาเบิ่งบรรยากาศในทุ่งนาหั่นละพี่น้องเอ้ยเนาะออกมานาอ่า มื้อนี้ก็ได้ ออกมาช่วงช่วงค่ำๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ช่วงค่อยค่ำลงแรงพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ปะได้บ่ โอ้ บ่ได้ดอกน้ำมันอยู่เนาะ มันไหลคืนแล้วนี่ ป๊าดตกขึ้นน้ำลายแท้นี่ น้ำมาได้ทุกคุณน่ะ ไหลซ้ำ <laughs> โอ้บ่ได้บ่ได้แบบนี้ ไหลกลับเลย <laughs> เอ
เก็บแล้ว
อต
ในกระปูชาชามที่ตัว
โอ้ยบ่ได้เนาะ
น้ำไหลกลับแล้ว
น้ำไหลเข้ามาน้ำไหลกลับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่เนาะที่เต็มห่วย
ปกติไหลไปพุ่นบัดนี้มันไหลกลับละหมดเถียงหน้าอะไรเนาะ ตกคอนไฟก็ลุกกลัว ไอป่าลายว่อน ตก เขาก็งามพอสมควรได้พี่น้องไอ้ปีนี้ โอ้ เห็ดยังไงนี่ขันยังไงนี่
หันลูกหลานยังการตก
อ๋อตก
อ๋อเดี๋ยวนี้บ้านทางนี้เป็นบ้านนะ
ฝนแห้งขนาดเห็นยังหนึ่งเข่าบ่
สบายดีเด้อนึ่งข้าว
โอ
ไม่กิน้แดง
ไปกินแรงนี่พวก
ถ้าร้อน พยายามตรงพยายามปลา
ได้บ่ป่าโต้งนะ
น้ำหากะมาฮอดโอ้มึงว่าน้ำอยู่เนาะมึงไง
ยังบ่ทันได้ยอ แม่นโอ้พี่น้องเอ้ย
ถ้าได้มาฮอดทางหน้าหาท่านมาฮอด
เอ
เนี่ยกำลังลงมาหู
อ บ่ทันได้ยามใช่บ่
ยามทึ่งในปลาสามสี่โต
โอ้บ่ถึกเนาะ ตกตลอดนะพี่น้องตกบ่หยุดนะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนาที่ว่าพ่อน้องแฝดเฮ็ดกะ แถวนี้ล่ะ เขางามพอสมควรนะพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ยังตกพี่น้องเลยฝนนะดินแช่แช่อยู่ เนาะ แต่ว่าไปเบิ่งป่าอยู่โต่งพี่น้องเลยเบิ่งเป็นย่อโต่งกัน บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ ปกตินี่หมานอยู่แล้วแต่เก่านี่ โอ้โต โอ้โตน้ำกำลังมาพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำไหลเข้ามาลัดเข้าหน้าเลย เพราะว่าน้ำมันสิมาไหลมาเรื่อยๆนะ โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำห้วยนะฮะ โอ้โตเป็นได้นะได้อยู่ว่าปลาโต้งนะ หากระใส่ ตัวตัวลุ่มได้ค่ะ หากระลงกินนี่ว่าตัวลุ่มกะ เอ้ยยังบ่ทันได้ยอใช่เนาะ อีกจังหน่อยจังหน่อยจะลงยอได้ ฉันมันไปบ่ได้น้ำมาหลายใช่ไหมบ่ปลานะ
เมื่อได้
ฮะ
หัวน้ำหันฮอดพุ่นบ่
กลัวในนาแซงเนี่ยบ่
บ่แล้วห่างโต้งคุณเจ้าน้ำนี่ได้
ท่วมเลยได้
เออ
<laughs> มีแต่นาแซงหมดแล้วพุ่น
มาแซงใช้
นี่นะทางขึ้นนานั่นเลย ขึ้นนาทึงไหนนาแซงในสวนของงัวนะ ป้าน้ำมาไวแท้นี่
มันน่าย่อไปย่อมาเฉลี่ยเบิ่งน้ำขาวกว้างอยู่กายหน้าถูกวันนี้
โอ้ <laughs> น้ำลายนี่ถ่วมปลายเข่าปอลอ
มันดูได้ค่ะ
เป็นไดพอได้ปิ้งอยู่บ่อึบ
ได้อยู่
อึบ
อ่าบัดมันบ่มาก็บ่ถือ้
โอ ยบ่ถึกเนาะบัดนี้ <laughs>
บัดมันถือก็สามโตสี่โตได้
โอ
จังว่าอ้ยู่นะ
เป็นแต่ปวดเนาะมาถือก็ได้ <laughs> มาแต่เช้าคุณบ่
เฮ็ดได้ได้บาดนี้มาวังเว้นนี่แหละน้ำบ่ทันได้หลายเท่าใด
เออ แต่ว่ามาลายลายขึ้นเรื่อยๆได้น้ำนี่เพราะว่าอยู่ทางบ้านพุ่นน้ำยังลาย
เออ
กำลังมา
หัวว่างได้นะเชง
นี่ขัวบองทางข้ามไปบงคอกงัวเด้อ
ไว้มันบ่รวดเบิดละบ่น้ำหันกะ
<laughs> เออก็เริ่มแล้ว
ไปก็เมื่อกัน
กระชั้นกับพุ่นแล้วพุ่นขัวน้าพ่อเฒ่าอันสมินค้ำพุ่นได้
โอ้ยคือคือการหันแล้ว
เป็นในใดขัวอยู่พุ่น
เพื่อจะพุ่นเนาะ
เอ็ด นั่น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 ถึกเดี๋ยวได้น่ะ
พอน้อยตัวเดียว
ว้าถึกเดี๋ยว
<laughs>
ป่าคอน้อย
แต่ที่นี่บัดชามโตชี่โตได้ปลาขาวนะ
เออป่าลงนะ
ไอ้ปลา น้ำลายเลย
น้ำมาไว้อย่างนี้อันนี้เนาะพี่น้องเลย จักงาไม้งาตอก ลังลวดลวดมา โอ้ ไหลเขาหน้า โอ้พี่น้องเลย เขาปลาเขาโอ้เลิกเติบได้นี่ นี่ยังบ่ทันได้ ไหลเข้ามาได้ยังบ่ทันถ่วบพี่น้องเลย มาวันนี้ถ่วบบันละเลินนี่เนาะ เก็บจีรอจีโปมได้แบบนี้ โอ้ตัว นี่พี่น้องเลย จีโปมลอยน้ำจีรอ อ๋อตกน้ำไหลน้ำไหลโอ้โหพี่น้องเอ้ยของใหญ่อีหลีนี่ของก็ได้
อืม
แบบ
เตรียมเตรียมชุปลา
เตรียมพร้อมแล้วนะรุ่นนี้นะ
นั่งกำลังมา
น้ำกำลังมายังไม่ทันได้ย่อจักเทื่อนะลุงเนาะ
ท่านไม่ย่อเคลียร์
ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้าไปเบิ่งบัตรย่อโต้งนี่เป็นจะได
มาแต่ว่า ทำถึงไม่ก็ไม่รู้
<laughs> บ่ถึงมันนี่ก็เป็นมื้ออื่น
เรื่องจะนั่งลายอยู่
แต่น้อยนี่นั่งบ่ได้ตรงหลายน้ำน้ำกำลังมา
ลายเชื่อนั่งที่นั่นเนาะ
แม่นแม่นหลายหลายแฮง
ปลาก็เป็นอย่างนี้นะ โตเลยตอนมากินน้ำทั้งหลายที่ปลานั่นแถวนี้นะ
อันนี้นะบ่
เออปลาคอของเขาแทนกินน้ำมันไหลที่ในห้องก่อนมากิน
ป๊าด เน่เน่เน่พุ่นน่ะพุ่นกะแต่ว่าปลาน้อยเนาะ
เออมันน้ำมันไหลที่ปลาเขาน้อยโอ้ทำหน้ามาแต่นั่น
<laughs> แต่มื้อเช้านี่พอดีเนาะพอดีแล้วมื้อเช้านี่
ฮะตะพังบ่
เฮ้ย
เงี้ยรุดนะ
ตรงตรง
เงี้ยรุดนะ
ตรงไปบ่
ฮะ
ครับ
รุดนะ
โอ
มัน้ขาดบ่นะ
ลักอัน
อ๋อบุริมัดนั่นโอ้ย
ฮาโต
เอาอย่ามันไปเราดึงมาก่อนเลยนะ
โอ้จ
มาเห็นลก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 
<coughs>
ไปเลย
โอ้ยผมหาเชือกมัดนั่นเดี๋ยวนะ
เออ
ว้าย
พยายามไปก่อนนะดึงมาขึ้นเลยนะ
ได้บ่บัดนี้ไปได้บ่บัดนี้
เออลุงว่องนี่แหละ
ปึ๊บอ่าพี่น้องเอ้ย
เอามันขาดแล้ว
เดี๋ยวพอน้องแฝดจะไปนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแปลคอมาเอาคอมาเอาคอมา
ขอบ่
เอาคอมาคอมา
ปึ๊บปึ๊บย่อขอกันยังบ่ขึ้นเนาะ
เย็นเย็นมา
ไปก่อนแล้ว
มาแล้วเลยบับบับบับ
ป๊อดตามนี่ผมถือได้น้ำนี่
ว้าวตัวกี่คนนั่งเลยเนี่ยจะจะ
โอ้ย
ผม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 ย่างก่อนย่างก่อน
พอลุมนะพอพอลุมมันเป็นได้ตรง
ครับเอาแค่ไปแตกมาก
บ่แตกหรอกบ่แตกหรอกแหงดี
ที่เก่าเนาะ
อ๋อหมดเลยป๊อด
ไว้ได้หนัง
เนี่ยมันมาใหม่เลยน้ำมาใหม่
หาเชือก
เอ๊บ
อ๋อ
เนาะ
บ่ได้ได้น้ำกำลังมาเนาะ
นี่อีนั่นจริงนั่น
อึ๊บ โอ้อันนี้ระวังได้อีกครับนี่ปุดขึ้นแห้งได้นี่ อ๋อสลาม
กลางเดียว
อ๋อโอ้ย
ย่างไปนี่กับมานี่ที่แรกคนนี้ของแน่นี่
เออนั่นเลยออกมาเลย
อ้าตัว
แต่นั่นเนาะ
ป๋าที่มาเข่าดิ
ไป
อ๋อโต้งมันขึ้นมาเทิงแล้วกินนี่นะ
อ่ะขอบขอบขอบ
ขึ้นมาแล้วลุกไปเลย
โอ้มาคาคาเดียว
เออมันขาเดียวขาเดียวมันไหลขึ้นมาเทิงเลยขาเดียวก็ได้
เออ
เอ็ดจานกับเอ็ด
อ๋อต้อง
ว้าตัว
นี่ปลาน่ะน่ะถือแล้วผม
นี่กับปลาตอง
โอ้
ลุงปลาถือแล้ว
รอบนี้ยังหลายรอบนี้ฮะ
ฮะปลาถือด้วยบ่ ตัวนี้แล้ว
ตรงปีก่อนดิ
ฮะโหปลาบ่ฮะ
ลงปิ้งก่อน ว้าตัว
โอ้
เอาไปตันออกตันออกแบบนี้
ปลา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  ปลา
ไปเอาเนี่ยมาใส่ก่อน
ใส่ก็
ใส่กระสอบด้วยใส่
ปลาคดปลาดุกเลยคือ
เอาตาก็ได้ฮะ
มาเห็นทันนี้ลงเลย
หาหาเชือกมาผูกไม้เลยเลิกผูกเลยเหมือนน้ำ
แม่มันยังสิห้องไฟพอดีดึงมันดึง
กระตา
เอาหัวทดก็ได้วะดึงมาก่อนได้วะ
ผมเข้ามาประมาณยังนั่นอยู่เลยจังหวะ
เล่นผางนี่
นั่นน่ะ ขา
เนี่ยมันเหรอ
เอามาดึงไป
ปีน
เอ้าสินั่นยังน่ะตรงปีนปากไปชื่อ
อืม
แม่มันถือด้วยน่ะ
ไม่ใช่มียังน่ะ
มันยังถืออยู่เนาะ
เกือบเกือบไฟไปเลย
ยังถืออยู่นี่นะ
น่ะถือน่ะเดียวเด็ดไปเดียวน่ะฮะ
หักหักหัก ปุ้น
เนาะ
เนื้อแก่เสือใช้ไรดุนนี่นะโอ้
เดืองครับเนาะตัวเดืองครับกระดูก
ฮาตัว นี่พี่น้องเอ้ย มีที่โตเหลืองๆนี่ไง อืม พอได้กินได้นี่เนาะ จักโตนี่
ลายเสื้อลายที่มันนี่จัง
จะได้นั่งบ่
ยกมันเขินพวก
จังได้นั่ง
มันปลาเนี่ยมันไปยกมันหลายพวก
ฮะ เออ
น้ำลายเลยลุงเอ้ยอยู่เทิงนะ
น้ำเทิงคุณนะ
แม่นอยู่บ้านพูน
เออ
จะหน่อยจะนั่งเขาบ่ได้นี่ทั่วหมดจะหน่อยแถวนี้ ช่วงเจ็ดแปดโมงนี่ โอ้ปลาดุกหนึ่งสอง
ลงมาตัดไป ไอ้น้ำมันน้ำมัน
สาม
ไปเอามาไว้ น้ำพวกไปก็ได้
สาม ได้สาม
เดี๋ยวหาห้อยตรงก่อน
ปลาดุกสามตัวพี่น้องเลย พี่น้องเลย ขังไว้ก่อน
ง่ายเลย
ปลาตัวนี้นี่สิเก็บใส่ ใส่กระตา
เนี่ยน้ำมาให้ผมทำไมก็ไม่ น้ำนะ ทำไปแล้วหนีไว้ผม
นี่ปึ๊บอ่า
ตัว
โย
มามาพวกเดี๋ยว
โอ้
ที่มันที่นั่งเนี่ยแบบเอาเบิ่งเอาตัวลง
ปลาคอพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งตก
นี่
เห็นมั้ย
ปลาช่อนปลาช่อน หอยก็ถือบักไง
อายุเจเลยอยู่วันว่าวันเขาขึ้นนี่ได้
เอาหอยก็เอา
มันขาลงเลยตั้ง
แต่ว่ารอบนี้บ่ละมันหลายบ่ปีนี้นะ
เชือกว่าลูก
ลาย
เอาครีม
เออ
เอาโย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 
ทีมผู้หลวงเลย
อย่าได้
เชือกก็ดีว่า
เบิ่งเงิน อันนั้นครับ เขาหลาบเลยได้งุมป่าในนองรถ อยากให้อยากห้องมันปักนะ
ปักสีนั่นจน โย ปักปักตีนเนาะลงไปจุดเทเลย
<laughs> นี่แหละ
หนึ่งผ้านี่กิ่งไผ่ได้บ่ได้
เออตัว น่ะจับครีมมาบาทนี่ หนีบหักเลย
โอ้ก็ก็
ง่ายกว่ากันเนาะ
อืม ไง
สามโตรอบนี่จังหน่อยถ้าเบิ้งจังหน่อยนี่เนาะกำลังมาได้นี่
ไผ เออกำลังนั่นน้ำโยเหมือนน้ำกำลัง
อืมตัว
มีน้ำมาหา
<laughs>
มาให้ยัง
ถ้าเอาไม่กลมนี่คักตะกี้เนาะ ถ้าหาไม่กลมชื่อๆเนี่ยเนาะ
น้องไม่นี่ทำที่ไปไล่ยุก
จะจะจะมันดิบเนาะ
เก็บไว้ในเราสิ่งของเอาของ
มันจะปองไม่ปอง โอ้ มาเรียบร้อยอันนี้
เก็บขึ้นน่ะ
โอ้
แป๊บเดียวนึง
โห มันนี่อะไรลวดเข้ามา
ไฟเนาะ
ใครมันทันติดมาอยู่
พอใบไฟท่านจุที่ติด
ทันได้ติด
นั่นแหละโอ้ยแล้ว เขาเก็บ
อ๋อตัว น้ำมาไวอีหลีนี่ ปลา เข้ามาเมื่อกี้นี่บัวฮอด สิบนาทีพี่น้องเอ้ยพุ่น ลุยลุยบาทนี่เปียกอยู่แล้ว
ใช่ก็นั่งกำลังมากับมือเลยนะ
ฮะ <laughs> ตาถ่ายคลิป โอ้ยมาแล้วพุ่นมาแล้ว อย่างคุกไผ่นี่ไปแล้วพุ่น เอ๊บ ปอพี่น้องเอ้ยพวกแน่ผู้ แล้วจะขวมจังไดบาทนี่ มาบ่ฮอดสิบนาทีสิบฮอดสิบ สิบห้านาทีพี่น้องเนาะ อ๋อตัว น้ำพี่สังมาไวแท้นี่ ปอพี่น้องเอ้ยผู้ มาโคตรไวเลยน้ำนะ พอน้ำแฝดโค้งน้ำก่อนโค้งอันอันนี้ก่อนเพราะว่าไปอยู่หันบ่ได้มันเดึกน้ำน้ำเลิกเกิน โอ้ มึงแข่บ่นี่ แข่มาตามน้ำนี่บ่แห้งแล้ว ว้าตัว โอ้ น้ำเปิ้นวุเปิ้นเวินพี่น้องเอ้ย พอสิบปลายนาทีกลับออกมา <laughs> น้ำพี่ช้างหลายไว้แท้นี่ ว้าพี่น้องเอ้ย น้ำท่วม โอ้ กำลังมา ว้าตัว คนแฝดจะไปทางได้บาทนี่ ว้าพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดเช้านาทีพอน้องแฝดถ่ายคลิป กลับมาบัดนี้น้ำ ว้าตัว พี่ลึกพี่ล่ำนี่นี่ ฝนยังบ่หยุดบ่ยั้งเลยพี่น้องเอ้ยฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ้าโต พิลึกพิลึก น้ำกำลังมาน้ำกำลังมา ไต่คะนาพี่น้องเอ้ยหาบองขาม โอ้จีหล่อจีโป้ม โอ้ น้ำท่วม พี่น้องเอ้ยจักขี้เหงื่อไปยังแหละสัมปปีสัมปพันงูเงี้ยวแขวกระป๋อม เพราะว่าน้ำท่วมเลยพี่น้อง ที่ลอยมาเรื่อยๆ อ่า ถือว่า ในปีนี้นะมีมีมีเถื่อนี่แหละพี่น้องหลายกว่าหมู่เนาะ หลายกว่าที่ผ่านมาว่าซั่นซะในปีนี้ เพราะว่า อ่าช่วงเฮ็ดนา หรือว่าตอนหลับนานั้นก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยโอ้งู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  โอ้พี่น้องเอ้ย งูลอยไปแล้วพุ่นโอ้ เนาะอ๋อตัว แต่ว่าบ่มีเขตดอกนี่พี่น้องเอ้ย คิดว่าเขตนี่จะบ่มีดอก หมดกับพี่น้องเอ้ย หลายหลาย หมุดแดงไฟ กัดพอแห้งเลย เว้นพี่น้องเอ้ยพอน้องแฟดก็ได้ เว้นมาข้ามมาพี่ เพราะว่าฝนมัน อันนั้นเพราะน้ำมันหลายพี่น้องเนาะ น้ำล้นเข้ามาหลาย น้ำหลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย ถือว่า หลายกว่าที่ ผ่านมาในปีนี้ ป่าลงพี่น้องในช่วงนี้เนาะ ช่วงปูป่าลง แต่ว่าช่วง อ่าหลอกเขาออกนี่กะ ปกติป่าลงป่าถ้ากินหลอกเขาได้เพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นว่าป่าจังลง ฝนตกสั่งฝนอัน ฝนสั่งปูสั่งปลาลงเพิ่นเนาะ โอ้วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ่าย วิถีชีวิตอ่า บ้านเฮา ในการโต้งปลาโต้งหยัง แต่ว่า พลาดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะก็คือโต้งเพ ลักลุมฮักพี่น้องเอ้ยนักโพดว่าซั่น นักขี้เหงื่อนักอีจังกันแหล้วพี่น้องเอ้ย เพก็เลยบ่ได้เอ็นปลาซ้ำเมื่อกี้นี่ปลาสามสี่ตัว ปกติเอาขึ้นบาทนึงนี่ก็หลายได้พี่น้องเอ้ย อ๋อปุ๊ มาได้อยู่บ่น่ะ โอ้ยสีข้ามมาบ่ ข้ามบ่ได้แล้ว
มาไม่เคยไม่นี่ตามท้องจะเห็นอยู่จะได้ได้
น้ำกำลังมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่า โอ้ คิดว่าตอนแรกนี่น่าสิท่วมอยู่ปลายเขานี่พี่น้องเอ้ย ท่วมเบิดนะแถวโตงนี่จะนั่งบ่ได้วะคิดว่า อ๋อ
เอามาเมื่อมาอื่นนะ นี่ว่า
โดย
เมื่อนั้นบอกให้ไปมื้อมื้อนี่แม่มาเอามองห้องมาเด้อ
มอง
มองชื่อสั่งน้ำออนไลน์เด้อ
มองโอ เคโอเค เตรียมพร้อมเนาะ อ่าต่อ เข้าก็ที่ออกก็ได้พี่น้องเอ้ย ถือผ้าไปละเข้าก็ได้ ตั้งท้องมันได้นี่ ถ่ายคลิปยังบ่ทันจบกลับมาบัดนี้น้ำปาดต่อ เนาะประมาณ สามนาทีนี่ก็ถือว่าน้ำมาไว เคยได้พี่น้องเอ้ยอ่าพ่อน้องแฝดนอนอยู่ในเถียงปีน่ะเนาะ นอนอยู่ในเถียง อ่าประมาณ ห้าโมงเช้านี่แหละ ก็ดำเอ้ยเป็นก้อนเป็นเงืมเป็นหนืบไป หมุดแดงไฟ โอ้ยามมันครบปุ๊บ โอ้ แต่ย่านครบ นะพี่น้องเอ้ย ถือว่า น้ำท่วมน้ำออกแกง เอาพี่น้องเอ้ยพอน้องแฝดก็จะได้จบคลิปแหละด้วยยาวพอสมควรได้พี่น้องเอ้ยรวมๆแล้วก็ได้ ว้าวเลาะทงไห้ทงนาเลาะชมวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจนอันนั้น จนเฟินไปพี่น้องเอ้ย ก็ บ่ปานใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือตรงเพ เอาโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปหาสาวใบมื้ออื่นน่าจะได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้อง